ทำไมมันต้องเต็่นน้ำนมนนนนนด,ด้วยเนี่ยโอ้โหซึ้งลูกสาวซึ้ง ชอบชอบชอบรักจนวันตายรักจนวันตายอ่ะงานาคตมึงร้องเพลงพรเทพเลยมีลูกเอื้อนดเลยใหญ่ครูไม่สงสารผมเลยนี่ผมบอกแล้วว่ารักครูจนวันตายอ่ะ ยิ่งจับก็ยิ่งเจ็บเลยบ้าจับทไหรอโอยเจ็บัเจ็บครับเจ็บไหมเจ็บครับบไหเจ็บครับวไมไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่เจ็บครับเจ็บม่เจ็บครับเจ็บไหมอูหอยากร้องเหเอาพวกก็ร้องดิ